แดดร้อนๆนี่รู้สึกเริ่มแล้วครับ โอ้โหน่าจะสี่ครับดูจากทรง ไปฟังเสียงลอกกันชัดๆดังคลิกคลิก เขาลงนะ เดี๋ยวโทรศัพท์ร้อน สี่ไม่สี่ก็ห้าครับไซส์นี้ เริ่มจะเห็นตัวครับเมื่อกี้ไม่เข้าครับ ห่างจากเมื่อกี้ประมาณ สิบห้านาทีครับ ไม่ยอมเข้าครับ ครับฟังเสียงลอกนะครับ ออกอย่างเดียวครับ จะขึ้นแทนที่อันดับหนึ่งหรือเปล่าครับ วันนี้วันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เป็นครั้งที่สี่ทับสิบครับ ยังเหลืออีกหกครั้งนะครับ มาลุ้นปลาใหญ่กันได้นะครับ มีรางวัลปลาใหญ่ครับ แล้วก็ เป็นปลาเกล็ด ปลานิลครับ จะเติมให้ครับ ตอนนี้รอเขามาลงครับ ตอนนี้มาลุ้นตัวนี้ก่อนครับว่าจะขึ้นแท่นที่หนึ่งหรือเปล่าครับ สามนาทีผ่านไปครับ ฝั่งนู้นก็ลุ้นครับลุ้นให้หลุดให้ให้ขาดอย่างเงี้ย <laughs> ฝั่งนู้นก็ลุ้นอย่างเดียวลุ้นหลุดลุ้นขาดครับ ตอนนี้ครับดูจากทรงแล้ว ยังไม่เข้านะครับ โอ้โหตัวนี้น่าจะห้าครับ พอดูจากทรงแล้วห้าแน่นอน นวลจันทร์ครับห้าแน่นอนครับทรงเดียวกันเลยครับ จะเป็นติดอันดับหนึ่งถึงสามหรือเปล่าครับ เห็นหลังนะครับ ประมาณเมตรนึงครับ ความยาว กระชังไม่น่าสวิงไม่น่าจะซ้อนได้นะครับจากทรงแล้ว นาทีครับ เอิร์ธเอิร์ธ หวานให้น้องขี่เอาสวิงมาหน่อยดิ น้องน้องผู้หญิงก็ได้ไปไอแฟนขี่มาก็ได้ จะอยู่ในอันดับที่หนึ่งถึงสามแต่อยู่แน่นอนครับเพราะตอนนี้มีคนนำปลาขึ้นชั่งมาแค่ คนหนึ่งครับ แต่ดูแล้วเอิร์ธไม่น่าจะเอาขึ้นชั่งครับพอดูจากทรงนี้แล้วน่าจะเอาขึ้นครับเพราะว่าตอนนี้มีอยู่สองอันดับเดียว เป็นสามอันดับแรก แต่ตัวนี้น่าจะเป็นขึ้นเป็นอันดับหนึ่งครับ น่าจะเย็นหรือเปล่าไม่รู้ครับน่าจะอยู่เย็นหรือเปล่าไม่รู้ไซส์นี้ แต่ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ ยังเหลืออีก เหลืออีก หกทับสิบครับผมหกครั้งครับผ่านไปแล้วสี่ครั้ง
ไปไม่ได้โอ้โห
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ผมจะได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมาครับ แต่ใจเย็นครับ รอรอสวิงแป๊บครับสวิงกำลังขี่มาทางนี้ทางตันมาไม่ได้ครับ
เอา ตกทุกวัน
น่าจะเป็นนวลจันทร์ไหม นี่สก ยอมแล้ว น่าจะห้าครับ เพราะว่าเขาแล้วชั่งได้ห้าจุดห้าครับ ของตัวที่ปล่อยกลับไปนะครับ
ที่ได้จริงอยู่วะนะ
ไอ้นั้นได้สปิวอะ
อ๋อ
ห้าจุดห้าที่ว่าชั่งแล้วปล่อยกลับ ยอมนะครับเอิร์ธบอกอุตส่าห์เอาขึ้นตั้งนานเจอตัวนี้บอกยอมฮะ
อืม ไปสีจริง
เป็นสี่เก้าห้าครับ
ตักนี่นะ
โอเคครับ ไม่สี่ก็ห้าครับสวิง ดูถึงสวิงหักครับ นี่ครับไม่สี่ก็ห้าฮะเดี๋ยวลองดูอีกทีครับ โอเค